สวัสดีครับ นี่วันนี้เราก็ รีวิวตัว ของ AIS LAVA นะ อันนี้คือ ประเด็นต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ผมได้มาจากไอโครงการ AIS ที่คนใช้ 2G แล้วเอาลูกค้าเก่า AIS 2G แล้วสามารถอัปเกรดไป เพิ่มเงิน แล้วก็ไปแลกเครื่องมาจาก 2G ไปเป็น 3G หรือ 4G ผมก็เลยเลือกที่จะ แลกมาเป็นไอตัว Lava เนี่ย iris 550 ถามว่ามันโอเคไหมผมจ่ายไป 1,290 บาท ก็โอเคนะ คือหลักๆจริงๆนะคือ ผมต้องการเอามาเป็นตัวปล่อย อินเทอร์เน็ตมากกว่านะ ก็คือมาปล่อยเป็น Hotspot 4G นั่นแหละ ก็คือเอาไว้สำหรับเล่น ผมก็คิดว่าโอเคไหนๆเราก็ ใช้เบอร์ AIS อยู่แล้ว ก็โอเค ก็ไปแลกมานะสำหรับใครหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นเบอร์เก่าที่เป็นเบอร์ 2G อยู่ แล้วก็ตอนนี้เขาก็กำลังให้ ย้ายมาอยู่ 3G หรือมาเล่นเครื่อง 4G ผมว่าโอเค Super Combo Lava Iris 550 เนี่ย มันเพียงพอกับการใช้งานไหม ก็ต้องบอกว่าหลักๆของมันเนี่ย โทรเข้าโทรออกอ่ะ ผมบอกว่ามันโอเคเลย คือหนึ่งเสียงเรียกโทรเข้าโทรออกเนี่ย ดังชัดเจน เสียงที่เราได้ยินจากคู่สายก็ชัดเจน นะ ตัวอักษรสำหรับใครที่จะซื้อให้พ่อแม่ ผมมองว่าเอ้ยตัวแป้นพิมพ์มันต่างมันก็ใหญ่อยู่นะ ก็คือ มันก็มองเห็นใช้ได้อยู่ แล้วก็ ส่วนตัว list เบอร์รายการต่างๆที่มีคนโทรเข้าโทรออก ผมว่าก็โอเคนะ ทีนี้ เรามาดูหน้าที่มันหลักๆว่ามันสามารถ test 4G ได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็เราการ test เลย ครับ ปืดเข้าไปให้ ก็ถือว่าขึ้นความแรงขึ้นอยู่กับจุดที่เราอยู่นะ อย่างจุดที่ผมอยู่นี่ก็ถือว่าดาวน์โหลดได้ขนาดนี้เนี่ย ปิง 19 วินาที แล้วก็ อัปโหลดได้ที่ 30 เท่าไหร่ 34 ใช้ได้ผมว่าโอเคเลยล่ะสำหรับใครที่จะ ตั้งใจเอามาเป็นตัวปล่อย Hotspot นะ ผมบอกเลยว่าเหมาะ นะ ราคาเพิ่มเงินจ่ายเข้าไป 1,290 บาทเนี่ย สมผมใช้เป็นลักษณะแบบเติมเงินนะไอ้ 1,290 บาทนี่ก็มาเป็นค่าที่เราอยู่ในวงเงินนี่แหละแต่ถามว่าเวลาเรามาเล่นพวกอื่นๆบนหน้าจอขนาดเล็ก4นิ้วเนี่ย โอเคไหม ผมบอกเลยว่า หน้าจอมันอมฟ้ามาก หน้าจอมันไม่สวยอ่ะ คืออย่าได้คาดหวังอะไรกับมันมากคือหน้าจอมันมีแค่ให้เห็นตัวอักษรอ่ะ แต่สีนี่มันฟ้ามากมองนานๆแล้วปวดตาเนาะ ถามว่าโอเคใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้นะ คือถ้าไม่อะไรอ่ะคือผมมองว่าแบบถ้าเราไม่ได้อะไรกับมันมากแค่มีให้สื่อสารได้มีแค่ให้อ่านได้เนี่ยผมมองว่าก็เพียงพอ นะ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะแต่ถ้าถามว่าถ้าให้ซื้อเป็นราคาเต็มผมมองว่า มัน 2,000 กว่าบาทไงถ้า 2,000 กว่าบาทมันก็อาจจะยังรู้สึกว่า นะ ทีนี้ ในส่วนอื่นๆเนี่ยแอปอื่นเนี่ยผมมองว่ามันก็จะเป็นแอปมาตรฐานที่เขาให้มาจากทาง AIS อยู่แล้ว เนาะ มันก็เป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยเขาก็ทำตัว ROM มาใช้ได้เลย ไม่ได้อืดอาดอะไรมากมายนะครับแล้วก็ อื่นๆที่เขาใช้เนี่ย เวลาที่มันแรมแค่1กิกนะแรม1กิกเวลาถ้าเราอยากจะเคลียร์แรมเนี่ยเราก็กดตรงเนี้ยค้าง เนี่ยครับแล้วเราก็กดนี้ ปึ๊ด มันก็จะเคลียร์แรมกลับคืนมาให้ เนาะ นอกนั้นเนี่ย <laughs> ถ้าใครเอาไปใช้อย่างอื่นเล่นอย่างอื่นเนี่ย ให้ลูกให้หลานเนี่ยผมว่าก็โอเค นะแต่ถ้าถามว่าจะเอาแบบโอ้โหเอามาเล่นจริงจังเล่นเกมเนี่ย ยังไม่ต้องหวังนะ เลิกหวังได้เลยว่าจะเอามาเล่นเกมมันเหมาะแค่ มาพิมพ์ไลน์อ่ะพิมพ์ไลน์บางทีมองหน้าจอแล้วยังรู้สึกปวดตาอยู่อย่างเงี้ยผมมองว่า มันหลักๆอ่ะเอาไว้โทรเข้าโทรออก เสียงชัดดีรับจับสัญญาณได้ดี นอกนั้นก็คือพอกรุบกริบกรุบกริบเวลาโอเคเราอยากจะให้มัน มีเช็ค เข้า Facebook เข้า LINE อะไรเงี้ย ก็ ทำได้ พอเล่นได้แบบ กรุบกริบกรุบกริบนะ สีสันหน้าจอไม่สวยแต่เอาไว้สำหรับ ก็อย่างที่บอกโทรเข้าโทรออก เรื่องกล้องไม่ต้องพูดครับกล้องหน้ากล้องหลังคุณภาพไม่โอ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะจะไปอัปเกรดดีไหมอะไรเงี้ยหรือว่าจะเพิ่มเงินหรือว่า เป็นใครที่มีโทรศัพท์ที่เป็น 2G อยู่ของ AIS นะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ยังเป็นลักษณะแบบเติมเงินแบบที่ผมเป็นนี่แหละ แต่สำหรับใครที่ กำลังจะดูไงว่าจะไปเลือกอันไหนดีระหว่างมันมี4เครื่องเงี้ยบางอันรุ่นต่ำสุดก็เป็นแค่ปุ่มกดเนี่ยเพิ่มเงินแค่100บาทเงี้ยจ่ายเข้าไปแค่100บาทอย่างเงี้ยก็จะเป็นวงเงินทุกอย่างเป็นวงเงินหมดนะครับเหมือนเราได้เครื่องฟรี ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็น AIS Lava Iris 550 เวลาตอนที่ผมไปเนี่ยผมก็ไปที่ศูนย์เลยนะครับผมก็บอกว่าโอเคผมมีเครื่อง 2G Nokia เก่าๆผมนี่แหละแล้วผมอยากจะแลกเขาที่ศูนย์เขาก็มีเครื่องให้เลยนะสำหรับตัว Iris 550 ผมว่า Iris 550 มันไม่ค่อยมีใครจะมาแลกกันเท่าไหร่ ก็เลยมีของเลยสำหรับใครสนใจก็ลองไปดูที่ศูนย์ช็อป AIS ดูละกันนะครับเผื่อเป็นทางเลือกอีกนิดนึงสำหรับใครที่แบบโอเคพอยังจะจ่ายได้โอเคในประมาณเนี้ย 1,290 บาทก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่โทรเข้าตัวออกได้ดีเอามาเป็นตัวปล่อย Hotspot 4G ได้โอเคครับสวัสดีครับ